สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังรับชม MR_DAR ROCKER นะฮะ ตอนนี้กำลังอยู่กับเกม Minecraft อยู่ในเอ่อ ในเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่น challenge เอ่อสงครามระหว่างเราสองคน นะ โอเควันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ
อืม
อ่ะ
เอ โดมินิกนะครับ
อ่ะ คุณหนุนนะฮะอ่าแล้วก็มีคนหนึ่งก็
คุณหนุน
คุณจิปเปอร์
ครับเปิดรีสอร์ทบนเขาครับ
เหมือน creeper เลยว่ะ
<laughs> อ่าโอเค อ่า วันนี้เราจะมาเล่นสงครามระหว่างเราสองคนนะ อ่าโอเค อ่ะคุณหนุนครับ
ไม่เกี่ยวกับอัว
อ่ะมา โอเค เราจะมีของเหล็กให้ อ่า แล้วก็จะมียาฮิวให้ สงครามนี้ก็คือใครชุดเกราะแตกทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้เลย ก็คือแพ้ อ่ะ
โอเคครับมา
อ่ะใส่เลยใส่เลย
เริ่มกันเลยครับ
ใส่เลย อ่ะจิ๊บถ้าเกิดฝนตกปิดฝนให้ด้วย
โอเค
อ่ะโอเค
ครับประจำที่ประจำที่
ประจำที่ไป
สิบเก้าแปด
ห้ามห้ามห้ามหนีเข้าสปาวนะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
ห้ามหนีเข้าห้ามหนีเข้าสตาร์หรือกูหนีเข้าทำได้ใช่ไหม
ไม่ได้ แล้วมันจะแล้วมันจะหารยังไง อ่ะ
เออมาเล่นเลยครับมา
มาหนึ่งนับถึงสามอ่ะสองสามโอเค สตาร์ทเลยครับ
เอ้ย
เกณฑ์สามารถเกณฑ์มีดได้
คุณเบอร์สตาร์
ฮัลโหล ฟิวเอาขอบคุณครับที่ฮิวให้
เฮ้ยอย่าหิวกู
เรียบร้อยเอ้ยเจ้า
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
อะไรวะ
กูมาโยนยาหิวอ่ะ
ฮัลโหล
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยซุ่มยิงเหรอห้องน้ำก็มีซุ่มยิงนะมึงอ่ะ
เอ๊ะขอถามหน่อยว่ามีซอมบี้ป่ะ
ไม่ไม่มีไม่มี
อ๋อเปล่าถ้ามีจะได้ทำคนคุ้มกัน
ฮัลโหล ตุยดักตุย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 เอ้ย เอ้ยเลือดแม่งเหลือสิบเอ้ย
พี่เริ่มไม่เหลือสิบ
เอ้ยตัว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 เอ้ยจะตายแล้วอ่า รีเทิร์นทูฮอป
เออ
อ่าไอ้ยิม อ่ะ เดี๋ยวอ่ะ
มาครับเรื่องคำตอบ
อ่ะมามา โอเค
ใครจะก่อแตกครับ
อ่ะ ตายครั้งแรกอะ
คุณดาร์ล็อกเกอร์นะครับอือหือ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
แม่งลงน้ำตลอดเลย ไป
พวกกูร้อนอ่ะ
ร้อน เอ้ยโอ้ อืม challenge ระหว่างเราสองคนเอ้ย
เฮ้ยอุ้ยตกน้ำ
มาสู้ในน้ำเออขอบคำที่ดันขึ้นมาให้ เอ้ย
ใจเย็นนี่
เออโดนแล้ว
มาครับมา อย่างการเยียวยา เฮ้ย เฮ้ยหนีหนี
อะจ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 ะอะจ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 ะ
เสร็จแล้วบ้านเสร็จแล้ว
จะจะเรียบร้อย
อืม ลมมาเกินมีดกัน
เรียบร้อย
จะไปหาเจ้าหญิง
ต้องธนูยิงไม่ออกอ่ะ
แหลกแหลก
อ้าวเอาไปเกิดกูตายอ่ะเนี่ย ครับอันนี้คือไทยไฟท์ใน Minecraft นะครับ
challenge ระหว่างเราสองคน เอ้ย <laughs> เอ้าอะไรเนี่ย ตบด้านข้างได้ด้วยเหรอเอาไว้ โหดเหรอได้ข่าวว่าโหดนี่ตาย
นี่ครับอือหือผมจะตายหาแล้วครับเนี่ย
เฮ้ย <laughs>
ครับ อือหือหนีไปไหนมึงอ่ะหนีไหม คุณดาร็อกเกอร์ครับหนีไปไหนครับ
หนีขึ้นบ้าน
โอ้โห
ให้มันเป็นสีชมพู เย่ ฮัลโหล
เฮ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว
ทำอะไรบ้านกู
ที่สุดที่คือศูนย์มวยแล้ว
เรียบร้อย
จิ๊บนี่จิ๊บนี่ปอตึงนะจิ๊บมีคนตายในบ้านแล้ว
ปีปอปีปอพอถึงให้รับว่ะ
เฮ้ยใครยิงมาวะ โอ้โหอยู่นู่นอยู่นู่น
อี เอ้ย โดนเอ้ย อ่า โดดหลบเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยโดนแล้ว
อุ้ยเต็มเต็ม
เต็มเต็ม เต็มที่กับเป๊ปซี่ทุกไทยเออจะโอ้ ต่างคนต่างโดน damage โดนแล้วหนึ่งครั้ง อันนั้นไง เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยอย่าตายอย่าตาย
ฮัลโหล เออไม่ถึง <laughs> มีชาร์จยิงเนี่ย ฮัลโหล เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นนี่
อาจะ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 โอ้โอ้ ไอแตกแล้ว ไอไอ โอเค คุณหนุนแตกหัว อ่าของเราเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ครับ
มันแหลกอะทำไงได้
อืม
เรียบร้อย
อ้าว
อะไรวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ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 
ฮัลโหล
เอ้ยเอ้ยอะไรอะแหลกอะแหลกอะ
ฮัลโหล
เอ้ย damage แรงเหรอฮะ damage แตกอะไรแตก ของเราไม่แตก
เกาะแตกแล้วอ่ะ เราแพ้แล้วครับ สงบสุขสงบสุข
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง challenge เขาบอกว่าต้องแตกหมดทั้งหมดตัวเลยนี่
แตกหมดตัวเนี่ย
ยังของเองเหลือไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่
แตกหมดแล้ว
อ่ะอันนี้ยอมแพ้ใช่ไหม
ไม่ยอมแพ้เราเขียดใส่หนัก
<laughs> เอามาเลย <laughs> อ่ะโอเค challenge นี้เราชนะใช่ไหมอ่ะ อยู่เถอะพอเถอะหกนาทีพอ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ กด Like กด Subscribe อยากให้เพื่อนรู้จักเราด้วยกดแชร์สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเขาหน่อย
บ๊ายบาย
<laughs> อ่ะ